ตำสไบนางเด้อพี่น้องจ๋าสไบนางตำป่าสไบนางแซ่บๆพี่น้อง เฮ็ดน้ำแดงจึ่งครึ่งแต่แซ่บแต่นัวบ่พี่น้องจ๋า มากินนำกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ่อกับเฮาสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมาเด้อพี่น้องจ๋าตำสไบนางพี่น้องแซ่บๆใส่หัวหอยพร้อมตำปลาใส่สไบนางพี่น้องแซ่บๆน้ำปลาแดกนัวๆจ้ะ
มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
ซิมก่อนเป็นไง ตำใส่พริกแห้ง เจือจัดบ่
เอาท่า
คักพี่น้อง ผักกรอบ
สำหรับพี่น้องนะครับที่สนใจครีมสลายฝ้าหน้ากระจ่างใส พี่น้องที่เป็นฝ้ามา5 ปี 10 ปีใช้ครีมตัวใดบ่หายลองเปิดใจครีมมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ว่าสิเป็นฝ้าคุณแม่หลังคลอดนะคะหรือว่า ฝ้าแดดฝ้ากรรมพันธุ์ สามารถใส่นะคะใช้ได้เห็นผลตั้งแต่1 ถึง 2ชุดแรกเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อค่ะ ชุดหน่อยชุดทดลองก็มีค่ะสำหรับผู้ที่อยากเริ่มต้นอยากลองใส่เบิ่งก่อน อยากครับ
เมื่อกี้ไปตั้งกล้องในป่า
หัวหอย
ยุงมานำ
ยุงรุม
บ่พอสิได้ถ่ายพี่น้อง แดด ส่อง จัดจานเลยพี่น้อง
ออกไปก่อนลูก คือซาดมา
<laughs>
ปากติดลิปเมีย ติดแดงเลย
แอบผ้า บ่
<laughs> จุบปากพญามน ก่อนมากิน ปากได้แดง แซ่บจ้ะ สไบนางตอนใหญ่ๆกรุบๆของโปรดพญามนเลยได้เนี่ย บ่ได้ก้อยลงคลิปตั้งแต่เนาะ จะเอามาตำ
เดี๋ยวจะพักก่อยลงอยู่ถ้าพักข่อยใหญ่ก็
คือตายแล้วว่าตายแล้วบ่ตายพัก
ตอนแรกรุ่นได้พี่น้องมันสิเกิดบ่ เกิดมารุ่นอีกแล้วมันสิยั่งบ่ <laughs> แดดมันแห้ง
เกิดขึ้นมาแล้วก็
เหี่ยวเขาโพดเขาไหม
เจอแดดเหี่ยวลงอีก เจอจัดเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ ผู้มากินสมกินแซวคือกัน ผู้ใดระบบขับถ่ายในร่างกายบ่ดีพี่น้อง แนะนำเลย กินส้มตำ มันละโคก
ลองกล่องไหมพี่น้องจ้า ถอยเขารู้จากมองเบิ่งเวลามันแล้วครับ นี่มันอยู่พี่ เทิงๆเห็นอยู่ มองข้างล่างบ่แม่น บ่ลูกออกไป ไปเบิ่งมัน อย่ามากวนมัน โอ้ยบักพริกแห้งนี่มัน สุดยอดก็บักพริกสดเลยนี่เออ
จุดจัด เฮ้ย
ไปให้ไปตัวเนี้ย ตัวผู้พี่น้อง ตัวโม
ยามคืนกับพากันเฮาเบิดคืนพี่น้องไง จากแรกๆนอนบ่ชินจนกลายเป็นชิน
สมุน
เขาเจ้ามากรีดยางนะ คิดเบิ้งซ้ำเขาเจ้าสิกรีดแล้วซ้ำหยอดน้ำกรด จักชั่วโมง
โอ้ยกี่โกงเลยอีวัน โอ้ย จวดจานแห้งพวกเนี่ย
เบิ้งสีบักพริกเลยเด้อบัดนี้เด้อ
เบอร์เฮียอะไรไป ทำไมต้อง
ต้องกินไม่เผ็ดตัว กินแบบทรมานทรมานพี่น้องมักเบิ่ง
<laughs> อย่าว่าเถอะ
น้องพี่น้อง กินอนุบาลอะไร บ่คัก
บ่สะใจผู้เบิ่งจิ
บ่สะใจผู้เบิ่ง
วางเสิร์นเถอะเว้ย
เอา ลาพี่ลาน้อง สำหรับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินนี่แหละครับผม ตำป่า
สไบนางแซ่บๆกรุบๆพี่น้องจ้ากินบ่สุภาพจังไดให้ปรับปรุงพัฒนาหม่องใดนะคะภาพสีเสียงเป็นจังไดแน่เพราะว่าอันนี้ใส่ กล้องไม้ไทยพี่น้องกล้องเก่าเอาไปซ่อมนะคะ อยากให้ปรับปรุงพัฒนาคลิปจังไดเสียงบ่ดีหรือว่าภาพบ่ชัดจังไดพี่น้องคอมเมนต์บอกได้เลยจ้าเด้อเอาสำหรับมื้อนี้เฮาสองคน
สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ